เดี๋ยวเราจะมาทำเหล้าบ๊วยกันนะครับ ตอนนี้ผมได้บ๊วยมาประมาณ3 กิโลสั่งมาจากเชียงใหม่ แต่ว่า มันสุกหมดแล้วอะ เนี่ย มันสุกหมดเลยอะมันเหลืองหมดเลยอะ เดี๋ยวคงต้องล้างแล้วก็แช่ฟิตไว้ก่อน สัก2 วันนะฮะเพราะตอนนี้ผมก็ไม่มีโหลด้วย สั่งโหลไปโหลยังไม่ได้มา โอ้ทำยังไงดีเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกัน สวัสดีครับ หลังจากที่เราเอาบ๊วยไปแช่เย็นแล้วก็2 วัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเหล้าบ๊วยกันนะฮะ วันนั้นผมซื้อบ๊วยมา3 กิโลแต่ทีเนี้ย มัน เหลืองละแต่มันยังไม่นิ่มผมก็เลยเอาไปแช่เย็น เพื่อจะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าระหว่างรอโหลไง เอาวันนี้โหลมาละเดี๋ยวมาทำกันดูอันนี้วันนี้ผมใช้บ๊วย3 กิโลนะครับกับเหล้า วอดก้า6 ขวด กับน้ำตาลกรวด สักประมาณ2 กิโลครึ่งก็น่าจะพอ นี่2 กิโลครึ่ง เดี๋ยวเรามาลองทำกันดู ก็ ใส่บ๊วยลงไปก่อนนะอันดับแรก
กินได้ป่ะพี่
จะดองประมาณปีนึงฮะ นิ่มแล้ว บางลูกก็นิ่มแล้วนิ่มแล้วก็จะ ผมว่าดองนิ่มๆมันจะไม่โอเคเท่าไหร่ จัดเรียง น้ำตาลกรวดใส่ลงไป สูตรนี้คิดเองนะฮะไม่เกี่ยวกับคนอื่นผมไม่ชอบหวานเท่าไหร่ ก็เลยใส่น้ำตาลกรวดสักประมาณ ตอนแรกกะว่าจะใส่แค่2 กิโล เดี๋ยวเปลี่ยนใจใส่สัก2 กิโลครึ่งกันลองดูก่อน อันนี้โหลนี่ก็จะเป็นโหล10 ลิตรนะครับ ใส่เป็นชั้นๆ บ๊วยหอมมากเลย เหล้า6 ขวดจะพอหรือเปล่าเนี่ย แต่เอาแค่นี้กำลังดีครับ บ๊วยหอม ใครชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อยนะแต่ผมส่วนตัวผมไม่ชอบหวาน จะอ้วน3 กิโลพอดีบ๊วย สัก น้ำตาลสักหน่อยก็พอ2 กิโล อันนี้มัน2 กิโลครึ่งนะถุงนี้มันถุงละ250เอ้ยถุงละ500 กรัมนะเอาใส่ไปเลย2 กิโลครึ่ง เอาออกสักก้อนนึงก็ได้ เดี๋ยวจะหวานไป ใส่ไปเลยดีกว่า ไม่เป็นไร อ่ะ ต่อเลยทีเดียว อันนี้ใครจะชอบยี่ห้อไหนก็ได้นะฮะเหล้าขาว ใช้ได้เหมือนกันหมด1 ขวด อันนี้เราจะปีหนึ่งแล้วค่อยมา ชิมกัน พอไหมเนี่ย โหลนี้เหล้า6 ขวด ผมว่าโหลไม่น่าจะพอ โหลน่าจะเล็กไปมั้ง พอดี กินหอมดิ
ไม่ได้มึง ใส่ลงเลย แต่ไม่เหมือนเหล้าขาว
พอดี6 ขวด1 โหลสำหรับโหล10 ลิตรนะครับ
อืม โอ้พอดีเลยเนี่ยพี่
พอดีเป๊ะโอเค วันนี้ก็วันที่26นะ26 มีนา 2565 ก็เดี๋ยว ผมว่าปีใหม่นี้ก็น่าจะได้กินแล้วล่ะมองแล้ว น่าจะไม่เหลือปีใหม่ก็จะฉลองปีใหม่กันพอดีเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดฝาเลยจริงๆเขาบอกให้ซีลแรปนี่ หน่อยนะฮะแต่ว่า ผมพอดีมันมีฝาจุกนี้เนี่ยผมก็เลยแบบ โหลนี่ก็จะปิดยากนิดนึงอะ ปิดไว้เลย แล้วก็ไปเก็บในที่ ปลอดแสงนะฮะเอาไว้ในห้องก็ได้ ใครจะเอาถุงดำคลุมก็ได้แต่ผมมีตู้เก็บผมอยู่ที่อยู่ในห้องตู้ทึบ ผมก็จะเก็บไว้ในนั้น โอเคครับผม เป็นไง เรียบร้อย อีกปีนึงเรามาเจอกัน เหล้าบ๊วย